ทำนาแบบค่ากลางครั้งแรกนะครับ พื้นที่นาประมาณ สิบสอง ไร่ กว่าจะได้หว่าน ก็นานพอการ วันนี้รถมาตีเทือกให้ แล้วก็วันนี้มาวิทน้ำแล้วก็ดันน้ำ ภาคอีสานเขาเรียกสูบน้ำนะครับ ส่วนสุพรรณเขาเรียกวิทน้ำ วิทน้ำจากคลองฝั่งนู้นไกลๆนู่นที่มีต้นไม้เยอะๆ ตามคลองมาตามคูนี้คูน้ำนี้ แล้วก็มาอั้นตรงท่อนี้ ไหลเข้านาตรงนี้ การตีเทือก มีคนบอกว่าน้ำน้อยจะตีเทือก ดีกว่าหญ้าจะจมดินดี แต่เวลารีดน้ำเพื่อปรับพื้นให้เสมอจะต้องใช้น้ำเยอะๆ ก็เลยไม่รู้จะเอายังไงกัน พอดีก็ไม่ชำนาญเรื่องนี้ด้วยเพิ่งมาทำ เขาว่าไงก็ว่างั้นตามเขาไปก่อน เดี๋ยวค่อยปรับปรับไปสักสี่ห้ารอบก็น่าจะเก่งแล้ว แค่นี้แหละเหนื่อย